สวัสดีค่ะ JK โนขอนำเสนอบ้านสวนสไตล์นอร์ดิก บ้านสวนสวยๆ ราคานี้ได้ทุกอย่างตามภาพเลยทีเดียวนะคะ มี2หลัง2แบบให้ลูกค้าได้เลือกชมเลยทีเดียวค่ะ คุ้มกันมากๆเลยทีเดียวค่ะ บ้านปูน คสล.1ชั้น มีใบอนุญาตก่อสร้างเรียบร้อย บ้านใหม่เพิ่งสร้างเสร็จที่ไม่ใช่บ้านน็อกดาวน์นะคะ วิวเขา 360 องศา มีทะเบียนบ้านพร้อมเข้าอยู่ค่ะ เนื้อที่ขนาด 2 ไร่เป็นที่ดินโฉนดนส4จครุฑแดง รูปแปลงสวยเป็นรูปสี่เหลี่ยม ตั้งอยู่ในอำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นรอยต่อของอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะคะ มีเขาลูกใหญ่ มีทะเลหมอกค่ะ วิวดี อากาศดี บรรยากาศดี เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ เนื้อที่ตัวบ้าน พื้นที่ใช้สอย 120 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว มีเทอเรสชมวิวขนาด 4x6 เมตร มีบ่อปูนขนาด 5x8 เมตร ห่างจากตัวเมืองเลาขวัญใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้น อยู่ใกล้เซเว่น ซีเจ อนามัย โรงเรียน วัด ร้านฮาร์ดแวร์ เพียง 1 กิโลเมตรนะคะ อยู่ใกล้เซเว่นสามารถกดสั่ง Delivery ได้เลยค่ะ มีตลาดนัดทุกวันอยู่ใกล้ๆเพียงแค่ 1 กิโลเมตร น้ำไม่ท่วมสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 80 เมตรนะคะ ดินดี อากาศดี ลมพัดเย็นสบายตลอดทั้งวัน มีไฟฟ้า มีประปา และจัดสวน มีทั้งไม้ดอก ไม้ประดับ และไม้ล้อมด้วยค่ะ ทางสาธารณประโยชน์กว้าง 6 เมตร ห่างจากถนนดำหลัก 80 เมตร มีไฟทางตลอดเส้นถึงแปลงที่ดินเลยนะคะ และมีของแถมสุดคุ้มค่ะ แค่ของแถมก็ปังมากแล้วทีเดียวนะคะ แถมเฟอร์นิเจอร์ ชุดห้องนอน 3 ห้อง ชุดโต๊ะโซฟา ชุดโต๊ะทานอาหาร ผ้าม่าน 2 ชั้น มูรี่ทั้งหลัง แอร์ 4 ตัว ชุดเคาน์เตอร์ครัว ชุดบาร์ ปั๊มน้ำ แท้งน้ำ โคมไฟโซลาร์เซลล์ สว่างทั้งแปลง มีกล้องวงจรปิด มีศาลาไม้ไผ่ ล้อมรั้วพร้อมประตูทางเข้า 6 เมตร มีน้ำตกขนาด 3.50 เมตร คูณ 1.50 เมตร พร้อมระบบปั๊ม ราคานี้คุ้มมากเลยนะคะ แปลงนี้นะคะ ราคา 2,850,000 บาทค่ะ ราคานี้ได้ทุกอย่างตามภาพเลยนะคะทุกท่าน บ้านสวยน่าอยู่มากๆ จัดสรรไว้อย่างลงตัวค่ะ คุ้มมากๆ ที่ดินวิวสวยด้วย ฟรีค่าใช้จ่ายการโอนนะคะ สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมแปลงจริง ติดต่อคุณรัฐโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิป แอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ เจ้าของขายเองค่ะ สำหรับวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน ขอนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ